ช่วยตัวเองในห้องน้ำง่ายๆด้วยวิธีนี้นะคะ วันนี้โค้ชเอมีเทคนิคง่ายๆมาฝากสำหรับเพื่อนๆนะที่ต้องการช่วยเหลือตัวเองในห้องน้ำนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เรากำลังอาบน้ำอยู่ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยไอตัวสายฝักบัวนะคะ มันเป็นสนิมค่ะ หรือบางทีไอตัวฝักบัวน้ำมันไหลไม่แรงใช่ไหมคะ หรือมันชี้ไปชี้มาในใจเราอะเราอยากเปลี่ยนเองให้ได้ให้มันรู้แล้วรอดไปเลย แต่จะทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ วันนี้โค้ชเอมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ เริ่มแรกนะ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนฝักบัวเอง หรืออยากจะเปลี่ยนสายฝักบัวเอง สิ่งแรกที่เราจะต้องเลือกนะคะ ก็คือไปซื้อฝักบัวนะคะ สายฝักบัวขนาดเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบก็ได้นะคะ เลือกที่ข้างในมันเป็นไส้ อี พี ดี เอ็ม นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ยืดหยุ่นแล้วก็ไม่แตกง่าย อายุการใช้งานก็อยู่ที่ ห้าถึงสิบ ปี และเลือกสายฝักบัวที่เคลือบเงา หลังจากที่เคลือบโครเมียมแล้วก็ต้องเคลือบเงาอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือเลือกที่เป็นตัวสแตนเลส สามศูนย์สี่ แท้นะคะ เพื่อที่ว่าป้องกันสนิมไม่ให้มันมาง่ายๆนะคะ ต่อมาไปซื้อประแจนะคะ ประแจปากตายนะคะ ขนาด สิบ นิ้วก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนช่วยตัวเองได้เองนะคะ วิธีตามนี้เลยนะคะ ไปที่ก๊อกฝักบัวของเรานะคะ ดูตรงก๊อกฝักบัวเรามันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมคะ ให้เราใช้ประแจปากตายที่เราซื้อมานั่นแหละค่ะ ให้ขนาดมันได้ยืดออกยืดออกนะคะ และก็ใส่เข้าไปในหกเหลี่ยมแล้วก็ขันอันเก่าออกไป หลังจากนั้นก็เอาอันใหม่ที่เราซื้อมาใส่เข้าไป และต้องดูลูกยางนะคะว่าลูกยางมีหรือเปล่า ต้องใส่ลูกยางเข้าไปด้วย เพื่อกันไม่ให้น้ำมันหยดนะคะ และถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนหัวฝักบัว เราก็เอาหัวฝักบัวอันเก่าขันออกอย่างง่ายๆได้เลยนะคะ และใช้หัวฝักบัวอันใหม่ใส่เข้าไปแทน เท่านี้เราก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยตัวเองนะคะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่โค้ชเออยากจะบอกนะคะ พวกอุปกรณ์โครเมียมหรืออุปกรณ์ในห้องน้ำต่างๆนะ เขาจะแพ้พวกสารเคมีนะคะ เช่นถ้าเกิดเรากำลังที่จะล้างห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยจะมีพวกเป็ดพวกอะไรหลังจากที่เราล้างไปแล้ว ให้เราเปิดประตูทิ้งไว้นะ เพื่อไม่ให้ควันมันระเหยขึ้นไปเกาะตามสายโครเมียมหรือว่าพวกก๊อกน้ำของเราเพื่อจะยืดอายุการใช้งานได้ ห้าถึงสิบ ปีนะคะ พบกับโค้ชเอ AyesBathroomExpert ในคลิปถัดไปค่ะ